ป้าเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้
สิลาบหมู
เย้ ได้กินลาบหมูแล้ว
ลาบลิ้นไปดังไฟปิ้ง
เตี๋ย
เพราะว่าบ่กินดิบ
เตี๋ย
อยากลาบหมู หมกไฟ
ปิ้งเตี๋ย จะสิใส่เฮ็ดอิหยังซั่นน่ะ
เอาก็จังว่าใส่ให้มันนั่นเนาะ
เตี๋ย
คือว่ามันแซ่บ
เฮ็ดหยังก็แม่ป้าน่ะเมนู
สิลาบหมู
เตี๋ย
หมู แล้วก็ไปห่อตองปิ้ง
เตี๋ย
บ่กินดิบ ลาบหมูธรรมดาล่ะ แต่บ่กินดิบ
ฟักแล้วจ้า
บ่เคยกินดิบ แล้วก็เลยบ่กิน
ฟักแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็จะซอยเครื่องใน
จำครบแล้วก็ซาวให้มันเข้ากัน แล้วก็สีกตองมาห่อหมกซั่นตัวบัดนี้
เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการแล้วคลุกลาบหมู ปรุงแล้วจ้า บัดนี้สิแม่ป้า ลาบหมูจ้า แล้วสับๆ แล้วจ้า แล้วก็สิมา
เป็นสี
ใส่เพราะมันเป็น <laughs> ใส่มันเป็นสีแล้ว แล้วก็สิไปหมกคือเก่าแล้วจ้า <laughs> หมกลาบหมู
ลาบ เดี๋ยวไปหมกมันจังหอม แล้วใบตองปิ้งไฟหอมห่วยห่วย สุกแล้วก็ไปคุยเขาคำใหญ่ๆ บัดนี้
อันนี้คนให้เลือดมันเข้า
กินคำใหญ่บ่เป็นดอก กินดิบก็บ่เป็น กินเป็นแต่สุก
ที่แม่ป้าเราบ่เคยกินดิบจักเทื่อเด้อจ้ะ ลาบงัวลาบหยังคือกัน แม่นบ่แม่ป้า
กินอยู่สุกอะ
เจ้าเชื่อบ่ ลาวเป็นคนอันเด็กน้อยเลี้ยง
ตายหรอกมันสิเผ็ด
ที่แม่ป้าแล้วสิ อันนี้จ้ะ
หัวใส่หม้อ
อันนี้คืออยากกินเขา อยากให้มันหอมใบตองใช่ไหมป้า ใส่น้ำปลา ใส่หนังทำนั่นสิ
ทำนี่แหละมันหลายแล้ว ลืมใส่ข้าวคั่ว มันคือบ่หอมว่าบ่ได้แล้วมันบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว
ลาบหมูอ่ะ ก็ว่าอยู่แม่ป้าเอ้ย ข่อยบ่ได้สูตรแล้วคือลืมตั้งแต่
เอาคนมันเฮ็ดหลายอย่างมันก็ลืมซั่นตัวเนาะ มันนี่คือพูดนั่งถ้ากินนอนถ้ากินหรือ
เอาหมูมาหาข่อยอีกแล้ว ลาบหมูลืม สิเฮ็ดอีหยังอีกบัดนี้
สิปิ้ง
สิปิ้ง
ตองแล้วก็ใส่ไฟ
เฮ็ดจักหมก
หมกเดียว
เบิ่งอีแม่ป้าแล้วปิ้ง ปิ้งหมู ปิ้งลาบหมูจ้า ใส่ใบตอง
ถ้ามันบ่หลายเอาใบข่ามาห่อ หอมห่วยห่วย สุกแล้วอ่ะ หอมแต่ใบข่า
เดี๋ยว อันเอาใบข่ามาห่อติแม่ป้า ห่อปิ้ง
นี่มันหลาย ใบข่ามันน้อย ห่อบ่ได้เลยบ่นั่น คันสิห่อก็หลายอัน
หมกลาบหมูจ้า แล้วสิไปปิ้งไฟเลยได้อบัดนี้พี่น้อง แม่ป้าดังไฟปิ้งแล้วจ้า บัดนี้ ปิ้งลาบหมู หมกหมูจ้า
เว้ามั่วไปทั่วทีปทั่วแดน
หมกลาบหมู